กุ้งหมึกผัดพริกแกง เผ็ดหอมอร่อยนัว เริ่มจากการใช้ไฟอ่อนค่ะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นนำพริกแกงเผ็ดลงผัดเลยค่ะ วันนี้พี่กันใช้เป็นพริกแกงเผ็ดใต้ประมาณครึ่งขีดนะคะ ผัดกับน้ำมันด้วยไฟอ่อนค่ะ ถ้าแห้งไปก็ค่อยๆเติมน้ำนะคะ ผัดจนพริกแกงสุกหอม แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวที่หั่นท่อนเตรียมไว้ค่ะ หลังจากที่ผัดจนทั่วแล้ว ก็เติมน้ำหรือน้ำซุป เอาแค่ท่วมถั่วฝักยาวนะคะ ปรับเป็นไฟกลางค่ะ แล้วก็ปิดฝาประมาณหนึ่งนาที เพื่อบ่มให้ถั่วสุกค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่มันกุ้งค่ะ เวลาที่เด็ดหัวกุ้ง พี่กันก็จะเก็บมันกุ้งเอาไว้นะคะ จะเพิ่มความหอมนัวยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวสักหน่อย ช่วยลดความปลาของพริกแกงค่ะ ตามด้วยน้ำปลาเล็กน้อยนะคะ ช่วยเพิ่มความหอมเค็มค่ะ คนจนเครื่องละลายเข้ากันดีแล้ว ก็ลงกุ้งแล้วก็ปลาหมึกค่ะ กุ้งกับปลาหมึกเจอความร้อนก็จะสุกง่ายค่ะ เพื่อความเนื้อเด้ง พี่กันก็จะใส่ไว้หลังๆเลยค่ะ ผัดให้เข้าเครื่องกันดีแล้ว ก็เพิ่มสีสันด้วยพริกชี้ฟ้าค่ะ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดที่ฉีกเอาแกนกลางออกแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็ผัดคลุกเบาๆให้ทั่ว ก็พร้อมที่จะจัดเสิร์ฟแล้วค่ะ รสชาติก็จะออกเผ็ดหอมเค็มนัว ถั่วฝักยาวสุกกรอบ เนื้อกุ้งแล้วก็เนื้อหมึก หวานเด้ง เต็มเต็มคำ หอมอร่อยจัดจ้านแบบนี้ ข้าวจานเดียวไม่พอแน่นอนค่ะ